สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่โรนครับ นี่ก็ช่องแนะนำเกม ส่วนเกมในคลิปนี้คือ Project gaia ครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยคือมาดูในคลิปนี้ได้ นี่คือเกม Project gaia นะสำหรับใครที่อยากหาเกมใหม่เล่นกับเพื่อนเนี่ยลองเล่นเกมนี้ได้ครับผม เกมในความจำเนี่ย2จิกกว่าๆเกือบ3จิกเลย เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบ แต่ว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผม ภายในเกมเนี่ยคือมาพร้อมกับ Unreal Engine 4 นะ ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยคือจะสวยงามอลังการงานสร้างมากๆ ถ้าใครที่อยากเล่นเกมแนวที่มีภารกิจในเรื่องด้วยเนี่ย ก็คือลองเล่นเกมนี้ได้ เพราะว่าเกมนี้คือมีในเรื่องที่โคตรเข้มข้นให้เราด้วยนะ ถ้าใครที่อยากเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดคล้ายๆกับพวกไปยิงผีดิบซอมบี้เนี่ยคือเล่นเกมนี้ได้ครับผม เพราะว่าเราเนี่ยต้องไปยิงผีดิบซอมบี้เนี่ยคือมันกระจายมากๆนะ ก็เล่นคนเดียวก็ได้ ถ้าใครที่มีเพื่อนเนี่ยชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้กับเราก็ได้ด้วย เพราะว่าเกมนี้ เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบเราต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ แต่ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ใครที่ใช้มือถือสเปคต่ำอันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้ความจำหนักหน่วงมากนะ แถมภาพกราฟิกในเกมเนี่ยหนักพอสมควรครับผม คือภาพสวยก็จริง แต่ว่ามือถือสเปคต่ำเนี่ยอาจจะ lag หรือเปล่า แต่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆก็ลองดูได้ครับผมเผื่ออาจจะไม่ lag เกินไปนะ แต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้จะเหมาะกับคนที่อยากหาเกมอะไรมาแก้เบื่อเล่นเนี่ย คือลองเล่นเกมนี้ได้ เพราะว่าเกมนี้สามารถเข้าเวลาได้ดีนะ เพราะว่าในเกมถึงจะมีภารกิจในเรื่องอะไรเข้มข้นก็จริงเถอะ แต่ว่าเกมนี้เราสามารถเล่นฆ่าเวลาได้ครับผม หยิบอาวุธปืนขึ้นมาแล้วก็ไปฆ่าผีดิบซอมบี้กับเพื่อนของเราอะไรอย่างนี้ มีอะไรให้เราเล่นเนี่ยเยอะแยะแน่นอนครับผม ที่สำคัญเนี่ยเกมนี้ภาพกราฟิกเนี่ยคืออย่างที่บอกสวยงามมากๆนะ แต่ว่าจะเหมาะกับเกมที่จะเหมาะกับมือถือที่มีสเปคขึ้นมานิดนึงแหละ แต่ไม่แนะนำนะสำหรับใครที่ใช้มือถือสเปคต่ำเนี่ยคือถ้าอยากเล่นจริงๆก็ลองปรับภาพกราฟิกดูครับผม ถ้าใครที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อนหรือว่าหาเกมที่เจาะจงแนวยิงผีดิบซอมบี้เนี่ยคือลองเล่นเกมนี้ได้คือยิงผีดิบซอมบี้แต่มันกระจายกันเลยทีเดียวนะ ที่สำคัญเนี่ยนอกจากภาพสวยอลังการการสร้างแล้วมาพร้อมกับ Unreal Engine 4 แล้วเนี่ยเกมนี้คือมีอาวุธปืนเนี่ยเยอะแยะมากๆครับผมมีอาวุธปืนเนี่ยหลากหลายมากๆนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้คือตอนนี้ต้องบอกกันว่ายังไม่มีใน Play Store ไทยนะ <laughs> คือต้องไปลงทะเบียนล่วงหน้าในเว็บ TapTap คือจะมีช่วงให้เราเนี่ยทดลองเล่นกันนะสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเกมนี้มาบนมือถือเมื่อไหร่หรือว่าเข้า Play Store ไทยเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบทำคลิปทันทีพร้อมกับลิงก์โหลดให้แน่นอนนะ แต่ว่าใครที่รอไม่ไหวเนี่ยสามารถไปดูได้ในเว็บ TapTap มีลิงก์ให้ใต้คลิปนะ นี่เป็นเกมมาใหม่ครับผม Project gaia สำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลย